พ่อมีลูกสาวคนเดียว พ่อเลี้ยงดูมาอย่างดี รักและห่วงขนมมากที่สุด วันแรกที่ครูเต้ยมาขอขนมแต่งงาน พ่อไม่อยากให้ลูกไปเลย แต่เข้าใจว่าลูกต้องมีชีวิตของเขา แรกๆต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆ งานแต่งคนดังขนาดครูเต้ย เป็นไปได้ไหมที่จะมีคนมาแค่ห้าสิบคน ทางพ่อก็ยอม เพราะเห็นลูกเรารับเขา ก่อนแต่งพ่อก็บอกแล้วว่าลูกสาวพ่อทำงานบ้านไม่เป็นนะ ครูเต้ยก็บอกรับได้ แม่บ้านก็มี เข้าเซเว่นก็มี ไม่ต้องทำอะไรเป็นก็ได้ พอมีลูกก็บอกให้ปิดบังอีก จะซักผ้าให้หลานก็ห้ามตากหน้าบ้าน เพราะเดี๋ยวข้างบ้านจะรู้ พ่อก็ยอมรับได้ แต่พอมาวันนี้เขาทำลูกสาวผมเสียใจ คนเป็นพ่อที่ไหนจะรับได้ พ่อทำงานบ้านแทนน้องขนมทุกอย่าง ทั้งกวาดบ้าน ซักผ้าให้เต้ย พ่อก็ทำ พ่อรักเต้ยเหมือนลูกคนหนึ่ง พ่อยังไม่เคยทำลูกสาวพ่อเสียใจเลย แต่เต้ยทำชีวิตลูกสาวพ่อพัง ประเด็นวันนี้คือพ่ออยากให้จบ ไม่ต้องมายุ่งกันอีก ไม่ต้องมีการพูดถึงกัน แค่ส่งเงินให้ค่าเลี้ยงดูก็พอ